จากงูเป็นเขี้ยวงูเหรอไม่ใช่แต่มันคือเดือยงูเหลือมครับ
ฮะ อะไร
อุ้ย
งูเหลือมเป็นงูชนิดเดียวที่มีเดือย ซึ่งจะมีเฉพาะงูตัวผู้ที่แก่แล้วเท่านั้น เหตุนี้ตำราโบราณจึงบอกว่าเป็นของดีที่วิเศษในตัว
เดือยงูเหลือม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นน่ะ
เป็นไงอะ
เขาเรียกอีกอย่างว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
เดือยพญางูเหลือมเขาต้องเป็นระดับพญานะ
โอ้
ก็คือเป็นงูแก่งู
โห
ถูกต้องอายุเยอะตัวใหญ่อะไรแบบนั้นน่ะ
แบบตัวใหญ่ฮะ
อุ้ย
เขาบอกว่าเป็นของวิเศษที่หายาก
เหรอ
การจะได้มาเนี่ยต้องปล่อยนะปล่อยให้มันตายไปเอง
ตามธรรมชาติ
โอ
ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยอยากได้เดือยงูทำไง
้ ไปฆ่ามัน
ไปล่ามันไปฆ่ามันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ถือว่า เครื่องรางของขลังนี้มันจะไม่เสร็จจะไม่ขลังอย่างที่ตั้งใจ
มันจะไม่ขลังละ อ่า
อ้าวเขาบอกว่างูเหลือมที่แก่แล้วเท่านั้นแล้วต้องอายุเยอะถึงจะมีคือหากใครมีไว้ครอบครองถามว่ามันช่วยอะไร
อืม
ส่งเสริมในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
อ๋
เฮ้ย
เรื่องของการทำมาหากิน
อ ค่ะ
เหรอ
โดยเฉพาะผู้ที่ทำมาค้าขายบอกเลยว่าจะขายดิบขายดีอย่างเหลือเชื่อเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
อุ้ย ค่ะ
อย่างนี้ละกันเขาบอกว่าช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยมด้วยช่วยดึงดูดคนที่เราปิ๊งหรือไม่ปิ๊งมารักมาชอบเพราะว่าอะไรเขาบอกว่ามันเหมือนต้องคำสาป
อืม
ฮะ
ก็คือพญางูเหลือมเนี่ยจะอยู่เฉยๆคืองูแก่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็จะไม่ไปไหนหรอกแต่ใครจะเชื่อครับงูเหลือมที่เป็นตัวผู้พญางูเหลือมเนี่ย
อ่า อืม
นอนอยู่เฉยๆ
เออ
ตัวเมียยังเลื้อยมาหา
อุ้ย
ไอ้แบบนั้นไงคนเขารู้เขาเห็นเขาก็เลยเชื่อว่าแบบนี้เสริมซีเน่แน่ๆเลย
อือหือ
เห็นปุ๊บหลงปั๊บเห็นปั๊บหลงปุ๊บ
เห็นปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ยหลังปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
หลง
เอ้ย
หลังอะไรเราไม่ต้องรีบเล่น <laughs> มีใครแย่งเลยวันนี้
โธ่
เอางี้ขอขอบคุณคลิปนี้ไว้ก่อนกับคลิปนี้นะครับจาก TikTok นะที่ใช้ชื่อว่านนทยักษ์ด้วยนะครับเอาเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมมันจะปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บอะไรยังไงผมก็ไม่รู้หรอกมันจริงหรือเปล่า
ค่ะ
คุณคิดว่าเดือยงูจะอยู่ตรงไหนอะ
เอ้ยผมกำลังคิดจินตนาการต่อนะมันอาจจะเป็นเอาพูดตรงๆนะ
อืม
อวัยวะสืบพันธุ์มันหรือเปล่าแต่
มันคล้ายๆเขาบอกว่าเดือยงูเนี่ยมันจะมีเฉพาะงูที่แก่ใช่ไหมแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
มันจะโผล่ยาวออกมาสองข้างบริเวณสะดือตรงช่องขับถ่ายอ่ะ
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ผมก็แค่เดาอยู่นะ
อืม
ส่วนใครที่รู้ก็บอกทีแล้วกันเอาจริงๆเพราะงูมันต้องมีอวัยวะสืบพันธุ์ของมันอยู่แล้วโดยเฉพาะงูตัว่ผู้
ใช
มันต้องมี
แต่เราก็ไม่รู้หรอก
แต่มันจะมีสองข้างไงคุณเห็นไหม
เออ
มันเหมือนมันโผล่ออกมามันใช่ไหม
สองข้างตรงสะดืออ่ะ
ตรงสะดือมันอะออกมาอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเป็นเดือยอ่ะ
มันใช่หรือเปล่าไอ้ที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เราก็ไม่รู้
แต่ว่าจริงๆเวลาเราเห็นงูเราก็ไม่ได้ไปสังเกตใกล้ๆเราก็จะไม่รู้
ใครจะไปดูครับผมไม่ดูหรอกครับ
ใครจะไปหงายท้องสะดืองูดู
มันไม่ใช่สุนัขนะครับเลื้อยมาแล้วลูบหัวแล้วก็เปิดดูหน้าท้องมัน
ไม่ใช
ไม่ใช่แต่เราก็ไม่เคยเห็นแต่ก็
่
จริง
เนาะ
เป็นเรื่องราวของความเชื่อเกี่ยวกับอวัยวะบางส่วนของสัตว์ใช่ไหมที่เป็นเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลนะคะแต่
ครับ